สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมโยรุอิจินะครับทุกคนจาก Demon Slayer เหมือนกันนะครับตัวละครนี้เลยนะเป็นตัวรับแบนเนอร์3นะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับในอัปเดต 60 นั่นเองแล้วก็เป็นตัวรับเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวรับก็คือตัวระดับ Ultimate นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เป็นร่างที่ EVO เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะตัวละครตัวนี้นะครับเป็นไฮบริดธาตุไฟนะรูปแบบเป็นกายภาพนะครับทุกคนแล้วก็ buff ที่ได้มาแค่อวตารนะครับแล้วก็ตอนนี้ใส่ soul เพิ่ม damage 15%อยู่นะแล้วก็จะมีเอฟเฟกในส่วนของ Solar Flame ด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ย skill ต้นไม้นะครับทุกคนนะ skill ต้นไม้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะพี่ยังไม่ทันได้ฟาร์มนะแต่ถ้าสำหรับ buff อวตารเนี่ยถ้าให้เลือกฟาร์มเนี่ยก็จริงๆเนี่ยเล่นเป็น damage ละกันนะครับทุกคนนะจริงๆ damage กับ critical เนี่ยมัน คือส่วนตัวพี่นะถ้าเป็น buff ที่ไม่ใช่ crit นะพี่จะเล่นเป็น damage ซะส่วนใหญ่ถ้าเป็น buff crit เนี่ยพี่จะเล่นมา critical นะครับทุกคนประมาณนี้หรือว่าตัวละครตัวไหนที่มันตีเร็วๆนะครับก็เล่น critical ก็ได้นั่นเองโอเคไหมประมาณนี้เลยสำหรับของที่ใช้ในการ EVO นะครับทุกคนนะของที่ใช้ในการ EVO เดี๋ยวพี่เปิดรูปภาพให้ดูนะครับทุกคนของที่ใช้ในการ EVO เนี่ยก็คือประมาณนี้เลยอันเนี้ยฝั่งซ้ายมือนะครับตรงเนี้ยฝั่งซ้ายมือตัวเนี้ยที่พี่คลิกนะครับอันนี้พี่ปรับเต็มจอนี่หว่าอ่ะอันเนี้ยก็คือร่างแรกพอ EVO ขึ้นมานะก็จะเป็นร่าง Prime นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนะตอนแรกเนี่ยเรา EVO ขึ้นมาเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือร่างที่มันวงเล็บ PRIME นะก็คือร่างนี้แล้วก็ของที่ใช้หลักๆนะครับทุกคนนะจะอยู่ในส่วนLegend Stage นะเนี่ยก็คือ Sun Breathing Sword นะอันนี้แล้วก็ Slayer Essence นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันว่ามันหาของยังไงนะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ก็ของ EVO นะครับ warp มาที่ Story นะครับทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นด่านนี้Sword Mid Village นะครับทุกคนแล้วก็ Legend Stage นะนี่ของ EVO อยู่นี่นะครับทุกคนนะก็เล่น 25 เกมนะครับการันตี 1 ชิ้นหรือว่าโอกาส drop อยู่ที่ 4% นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็มีโอกาสเห็นปะ Slayer Essence เนี่ยต้องเล่น Act 2ป่ะหรือว่า Act 1วะทุกคนเนี่ยนะเออปึ๊บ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 อ่ะ Act 1ได้เยอะสุดนะSlayer Ancient Act 1ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนตัวละครนะครับก็ warp ไปที่ summon นะครับทุกคนแล้วก็ไปที่ตู้ตรงนี้ banner 3ครับแล้วก็รอตรงเนี้ยตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นตัวนี้โยรุอิจินั่นเองก็กดไปที่คำว่า raid นะจนกว่าตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นโยรุอิจินะครับโอกาสอยู่ที่ 0.3% ถามว่าต้องใช้เท่าไหร่ในการการันตีนะเห็นป่ะมันจะมี Ultimate Ability ก็คือการันตีอยู่ที่การสุ่ม 300 ครั้งนะครับ สุ่ม 10 ครั้งนะครับใช้ 500 เราก็เอา 500 เนี่ยคูณ 3 5 35 ก็ประมาณ 150,000ป่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีจิวเนี่ยอยู่ที่ 150,000ก็การันตีไอตัว Ultimate Unit ที่ดำๆตรงเนี้ย1ตัวนะครับทุกคนโอเคไหมแต่พอดีว่าพี่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยนะของ EVO ก็ง่ายๆประมาณนี้อ่ะตอนนี้คิวเนี่ยมีอยู่ 1,700 นะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เลือกในส่วนของต้นไม้นะครับทุกคนว่าเลือกต้นไม้อะไรนะตอนนี้จะเห็นว่า damage นะครับ 1.2 นะครับระยะ 29.2 แล้วก็ตี 2.97 วินั่นเองมี 13 ขั้น ถ้าอัพเต็มตรงนี้โชว์อยู่ที่ 178 นะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 81.8 นะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้อยู่ที่ 2.97 นั่นเองนะก็คือ cooldown นะแต่ว่าทำไม damage แอบน้อยๆนะทุกคนมาดูจำทันจิโร่ได้ไหมทันจิโร่ที่รีวิวไปนะก็คือตัวนี้นะเห็นปะ damage 13 ขั้นนะครับ500 กว่าล้านนั่นเองนะแต่ว่าอันนี้มันตีนานนะอันนี้มันจะตีเร็วกว่านะโยรุจิมันจะตีเห็นปะตีค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลย แล้วก็ ability รู้สึกว่าจะไม่มีนะมีแค่ passive 2 passive ตามนี้พี่ได้ทำการแปลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันในเกมนะว่า passive นั้นทำงานยังไง แล้วก็ดีหรือไม่ดีนะครับทุกคนนะจะมีในส่วนของ Effect เนี่ยDespair กับ Fear เนี่ยแฝงอยู่ใน Passive ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของ Burn แล้วก็ Solar Flame ด้วยนะ Solar Flame เนี่ยจะพิเศษกว่าตัวละครทันจิโร่นะ พิเศษกว่ายังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันโอเคไหมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะก็ตัวละครตัวนี้นะครับวางไปแล้วก็ตีแอร์ได้เลยนะครับรูปแบบเป็น circle แบบนี้นะครับทุกคนนะแอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะเป็นการเข้าไปโจมตีแบบด้วยความเร็วแบบไฟเห็นปะเร็วมากเดี๋ยวพี่ปรับคูณ1ให้ดูนะแอนิเมชันเนี่ยเดี๋ยวพี่กด spectate เข้าไปดูเห็นปะเลื้อยเลื้อยเข้าไปแล้วก็ฟันแบบนี้ทุกคนสังเกตดูเหมือนเป็นการไล่ลำนะทุกคนนะเป็นการไล่ลำแล้วดาบเนี่ยทำดีนะดาบทำดีมากเลยเห็นปะเป็นไฟแบบค่อนข้างสวยนะตัวละครนี้พี่ว่าทำมาดีมากเห็นปะเนี่ยฟึบแบบนี้นั่นเองนะครับแอนิเมชันแรกนะทุกคนเป็นประมาณนี้นะ อ่ะจากนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย damage เราอยู่ที่ 1,340,000เนาะระยะ 29.2 ตี 2.97 นะครับแล้วก็ตรงนี้โอกาส crit 15%นะครับแล้วก็ crit damage 75%นั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของ Effect Solar Flame มาเลยนะมันก็จะเขียนบอกอยู่ว่า Solar Flame เนี่ยมี damage อยู่ที่ 674,000 นั่นเองนะครับประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปพูดถึงกันอีกทีว่า Solar Flame มันพิเศษยังไงนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคไหมตัวละครมี 13 ขั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะอัพให้ดูก่อนว่า ขั้นสุดท้ายเนี่ยขั้นที่ 13เนี่ยถ้าเราอัพเต็มตรงนี้เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยมันใช้เงินอยู่ที่ 822,500 นั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะเรามาดูในส่วนของแอนิเมชันที่ 2 กันก็คือขั้นที่ 5 นะครับใช้เงินอัพที่ 52,000นะครับมาถึงขั้นที่ 5 ตรงนี้มาจะเป็น circle ที่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงแล้วก็เอฟเฟกต์แอนิเมชันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันกด spectate เข้าไปนี่เป็นการแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรตีลังกาฟันเหรอนี่มาดูช้าๆทุกคนฟึบประมาณนี้นะนี่คือแอนิเมชันที่2นะครับของโยริจินั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ circle กับระยะเนี่ยแน่นอนว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นนะครับทุกคนเนาะแต่ว่า damage แอบน้อยๆอ่ะ34ล้าน6แสนนะระยะ 48.2 นะแล้วก็ตีเนี่ย 3.17 3.71 ขออภัยทุกคนประมาณนี้อ่ะแล้วก็ในส่วนของ Solar Flame นะครับอยู่ที่17ล้าน3แสนนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวอัพขั้นนี้เลยนะครับทุกคนนะใช้เงินอีก 350,000อัพไปถึงขั้นที่ 10 นะครับทุกคนนะก็จะเป็น circle ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แอนิเมชันจะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนี่อันนี้คือแอนิเมชันใหม่นะครับโคตรเท่ทุกคนอันนี้เท่มากขอดูใกล้ๆนี่ทำอะไรวะนี่ นี่นะครับทุกคน พุ่งเข้าไปโจมตีแบบนี้อย่างเท่ เท่เท่กว่าทันจิโร่ตัวเมื่อกี้ที่รีวิว <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เป็นแบบนี้ฟุ๊บ แบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับแอนิเมชันที่เท่าไหร่แอนิเมชันที่ 3 นะครับทุกคน damage เราอยู่ที่ 154 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 71.6 circle ก็ใหญ่กว่าเดิมพอสมควรใหญ่กว่าเดิมมากเลยแหละทุกคนแล้วก็ cri กับโอกาส cri เนี่ยเท่าเดิมเนาะ cri damage 75 โอกาส cri 15 แล้วก็ตรงนี้ 77 ล้านครับ Solar Flame นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ย130,000เนาะแล้วก็140,000 150,000นะครับจนถึงขั้นที่ 13 นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 200 ล้านแบบกลมๆเป๊ะๆเลยนะครับระยะ 81.8 นะครับแล้วก็ตี 2.97 เนี่ยถือว่าตีเร็วมากแล้วก็ Solar Flame มี damage 50% ของ base damage เราก็คือ 100 ล้านนั่นเองนะครับทุกคนนะอันนี้คือยังไม่ได้ buff หรือว่าอะไรกันเลยนะยังไม่ทำการ buff เบิบอะไรเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ ตัวละครใช้เงินอัพ800,000 กว่านะครับพี่พูดไปแล้วนี่หว่าทุกคนโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive 2 passive นี้กันว่ามันคืออะไรนะครับพี่ขออนุญาตเปิดคำแปลแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคทุกคนนี่ก็คือคำแปลนะที่ได้ทำการแปลมาแล้วก็เรียบเรียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็ในส่วนของ Effect Solar Flame นะเปลวสุริยานะการโจมตีของ unit นี้เนี่ยจะสร้างสถานะ Solar Flame ให้กับศัตรูทุกตัวที่โดนโจมตีนะศัตรูที่ติดสถานะนะครับจะได้รับ damage 50% ของ damage unit นี้เป็นเวลา 9 วินะครับทุกคนนะก็คือ 50% ที่เมื่อกี้ที่พี่เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้แล้วมันก็คือเห็นปะ100 ล้านเนี่ยมันจะได้รับภายใน 9 วินะครับโอเคไหมประมาณนี้เนาะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่ unit โจมตีศัตรูที่ติดสถานะอยู่นะจะ reset ระยะเวลาของเอฟเฟกต์นี้และเพิ่ม damage ในครั้งถัดไปนี้อีก 100% นะครับสูงสุด 300% damage เสริมรวมเป็น 350% ของ damage นะครับโคตรเยอะนะครับทุกคนแต่ว่าต้องตีตัวที่ติด Solar Flame ตัวเดิมซ้ำๆอย่างเช่นบอสหรือว่าตัวที่เราตีครั้งเดียวไม่ตายอะไรประมาณนี้นะ อ่ะมาเริ่มที่ passive แรกกันเลยนะนี่ครับ 1 ST Sun Swordsman นะกระบวนท่านักดาบตะวันคนแรกนะครับทุกคนนะก็คือกระบวนท่านี้นะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 25% ต่อศัตรูที่ติดสถานะ burn ที่เป็น type DoT นั่นเองนะครับก็คือต้องเป็นแบบคือศัตรูที่ติด burn อยู่แล้วที่มันเป็น DoT อ่ะเป็นแบบเขาเรียกอะไร burn เผาไหม้อะไรทุกอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับ type DoT ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแรงขึ้น 25% นะครับ damage ต่อเนื่องอันนี้คือเขาแปลให้ดูว่าไม่เกี่ยวว่า burn type DoT แปลว่า damage ต่อเนื่องประเภทเผาไหม้อันนี้ไม่เกี่ยวนะคือเขาแปลตรงนี้มาโอเคจากนั้นนะครับ Solar Flame ของ unit ตัวนี้นะครับจะสร้าง damage 350% เสมอนี่เลยที่พี่บอกว่ามันพิเศษกว่าทันจิโร่นะทันจิโร่เนี่ยมันจะเริ่มที่ 50% แล้วก็ stack ไป 100% แล้วก็ไปสูงสุดที่ 350% แต่ว่าของตัวเนี้ยมันจะเป็น 350% เสมอคือโคตรแรงแต่ว่ามันไม่โชว์ตรงนี้นะพี่ไม่แน่ใจว่า bug หรือเปล่านะคือโดยตรงมันควรจะโชว์ตรงนี้ว่า 350% นะหรือว่าคำนวณยังไงก็คือเอา 3.5 คูณกับ 200 ไปได้เลยนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันโชว์แค่ 50% เองนะจริงๆถ้าตาม passive ที่พูดมาเมื่อกี้ตรงเนี้ยควรจะโชว์ damage 350% นะครับคือที่พี่เข้าใจมันควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะแล้วก็ ทุกๆการโจมตีครั้งที่3เนี่ยจะทำให้ศัตรูทุกตัวในระยะนะติด burn นั่นเองนะทุกคนนะ burn คืออะไรนะศัตรูที่ติดสถานะ burn จะได้รับความเสียหาย 120% ของ damage unit นี้ภายในเวลา 8 วินั่นเองนะครับประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ passive ที่2ครับ Endless Fear นั่นเองนะครับความหวาดกลัวนิรันดร์นะครับทุกคนก็คือเป็นเอฟเฟกต์น่าจะเกี่ยวกับบอสนะก็คือมาถึงเขาก็พูดว่าเมื่อบอสเนี่ยเข้าสู่ระยะของ unit นี้นะครับทำให้ติดสถานะ Despair เลยนะครับแล้วก็ติด Fear แบบถาวรด้วยนะแล้วก็บอสเนี่ยจะได้รับความเสียหายแบบ DoT เนี่ยเพิ่มขึ้น 50% จาก unit ตัวละครนี้คือโคตรเยอะนะ 50% จากตัวละครนี้แต่ว่ามันได้แต่กับบอสไงแล้วก็เมื่อบอสนะครับเข้าใกล้ระยะนะครับ 50% ของ unit ตัวละครนี้นะครับก็คือโยริจินะจะสร้างความเสียหาย 20% ของพลังโจมตีปัจจุบันของ unit ให้กับบอสนะครับทุกวิก็คือสมมติว่า บอสเข้ามาเนี่ยทุกคนระยะเราก็คือระยะตัวนี้มัน 81 ใช่ไหมครึ่งหนึ่ง 50% ก็คือประมาณ 40 สมมติบอสเดินมาถึงประมาณไหนดีประมาณแถวนี้ละกันสมมติตรงที่พี่กระโดดนะครับสมมตินะอันนี้คือสมมติถ้าบอสเดินมาถึงประมาณตรงนี้เลือดบอสเนี่ยมันจะลดลงนะครับเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวพี่คำนวณให้ดูได้ไหมก็คือ 20% ของตรงเนี้ย 20% ก็คือ 40 ล้านประมาณ 40 ล้านเลือดบอสมันจะลด 40 ล้านทุกวิทุกวิเลยโดยที่อันนี้ไม่จำเป็นต้องโจมตีเลยแต่ว่าเลือดบอสมันจะลดเป็นผลจาก passive นั่นเองนะครับทุกคนนะเห็นปะก็คือสร้างความเสียหาย 20% ของพลังโจมตีปัจจุบันของ unit ให้กับบอสทุกวินั่นเอง ส่วน Effect Despair คืออะไรนะครับเอฟเฟกความสิ้นหวังนะทุกคนทำให้ศัตรูได้รับผลดังนี้นะครับได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% จากธาตุทั้งหมดยกเว้นธาตุมืดนะครับทุกคนแล้วก็ เดินช้าลง 20%นะครับแล้วก็รับความเสียหายแบบ DOT เนี่ยเพิ่มขึ้น 15%ก็คือ DOT damage จะแรงขึ้น 15%เนาะแล้วก็รับความเสียหาย crit damage แรงขึ้นอีก 15%นะครับเอฟเฟกต์นี้อยู่ได้ 15 วิ cooldown 60 วินั่นเองสำหรับ Despair แล้วก็เอฟเฟกต์ Fear นะครับศัตรูที่ติดสถานะนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10%แล้วก็จะติดชะงักเป็นเวลา 0.5 วิในทุกๆ 1 วิชะงักก็คือเหมือนเป็นการ stun แบบกระตุกกระตุกอ่ะ0.5 วิอะไรประมาณเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Fear กับ Despair คืออะไรถ้าได้ดูคลิปพี่นะพี่ได้แปลไว้แล้วหลายๆคลิปประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะเอฟเฟกประมาณนี้เดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูทีนึงก็จะมีอันนี้เป็นเอฟเฟก Solar Flame นะครับแล้วก็จะเป็น passive แรกแล้วอันนี้เป็น passive ที่2เดี๋ยวพี่เขาเรียกว่าอะไรพี่เลื่อนให้ดูเผื่อใครจะ pause คลิปแล้วก็ลองอ่านทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ Despair กับ Fear ก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครเนี่ยพี่มองยังไงพี่ว่ามองว่าเป็นตัวละครที่เท่แล้วก็เอามาเล่นได้แต่ว่าเก่งไหมพี่ว่าเฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็เอามาเล่นได้นะแต่ว่า มันก็ไม่นึกไม่ออกว่าจะเอาไปเล่นในส่วนไหนดีนะเพราะว่า damage มันแค่200 ล้านแต่ว่ามันติดไอ้นี่แรงนะไอ้ Solar Flame มันแรงนะต้องจริงๆต้องดูกับบอสอะต้องดูกับบอสว่ามัน Solar Flame เข้าเท่าไหร่แต่ว่ากว่าจะไปถึงบอสเนี่ยคลิปน่าจะจบก่อนนะครับทุกคนโอเคไหม อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะทุกคนถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ